เบนซ์ เอส แอล ซี สามห้าศูนย์ คันนี้นะครับ เป็นรถเก่าเก็บสะสมของลูกค้านะครับ คันนี้เราเลยต้องทำตั้งแต่ขั้นตอนฟื้นฟูเต็มระบบนะครับทั้งหมดเลยทั้งภายนอกภายในนะครับ ก่อนจะติดฟิล์มให้ฮะไหนๆก็จะติดฟิล์มแล้ว ก็ทำให้มันสวยทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราการให้ครับไปดูขั้นตอนกันเลย